ของการทำช่อง YouTube ไปเลยนะคะ ว่าเราต้องมีอะไรบ้าง เอาหน้าอ้ายวีระนี่แหละขึ้นมา เป็นกรณีศึกษานะคะ หน้าจอตรงนี้เราต้องรู้จักอะไรบ้าง อันนี้เราเรียกว่าหน้าช่อง YouTube ในส่วนตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าแบนเนอร์ คือทุกคนต้องเรียกชื่อมันให้ถูกก่อน เวลา เดี๋ยววันขอลดเสียงตัวเองหน่อย <laughs> เมื่อวานวันไปนั่งดูคลิปตัวเองย้อนหลังวันเสียงดังเสียงดังทุกคน มาฟังวันก็ไม่รำคาญเสียงเหรอคะ ช่วยบอกว่าครูเบาเสียงลงเบาเสียงลงนะคะ เวลาที่วันตะเบง <laughs> สวัสดีค่ะคุณยุทธขอบคุณมากๆเลย ตรงนี้เรียกว่าแบนเนอร์นะคะ หรือแปลเป็นไทยก็คือปกช่อง YouTube ตรงนี้เรียกว่าปกช่อง มันมีหน้าที่อะไร มันเป็นภาพโฆษณาช่องเราค่ะทุกคน แบนเนอร์เป็นศัพท์ทางการตลาดนะคะ แบนเนอร์คืออะไร แบนเนอร์คือป้ายโฆษณาที่มันอยู่บนตึกใหญ่ๆตามกรุงเทพ และมันอยู่เป็นป้ายโฆษณาที่อยู่ตามข้างถนน ทุกคนนึกภาพออกไหม นั่นคือแบนเนอร์ค่ะ เมื่อเรารู้ว่าแบนเนอร์คืออะไร มันคือภาพโฆษณาช่อง เราจะบ่งบอกให้ผู้ชมรู้จักเราได้ยังไง ทุกคนดูไอ้วีระนะ วันทำปกช่องแบบนี้แจกฟรีไว้เยอะมาก มีมากกว่า 200 แบบ ไอ้วีระเลือกแบบนี้ คือคนที่ทำช่อง YouTube ไม่เป็น หรือคนที่ไม่รู้จักการตัดต่ออะไรเลย คนที่เป็นมือใหม่จริงๆ แบนเนอร์ตรงนี้มันจะออกมาเป็นกากาก ดูก็รู้ว่าเราไม่มีความรู้ แต่ดูปกช่องไอ้วีระค่ะ ทุกคนดูนะคะ ตบมือให้ไอ้วีระด้วยค่ะ มันดูเป็น professional มากๆเลย <laughs> คือวันจะชมตัวเองว่าวันทำไว้แจกฟรีนะคะ ทำวันแบบนี้วันเรียกว่าบล็อกสำเร็จรูป วันจะทำบล็อกไว้ให้ค่ะทุกคน สิ่งที่ไอ้วีระเอาไปใส่แค่รูปไอ้วีระ และตัวหนังสือตรงนี้เอง วันทำบล็อกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีหน้าที่เอาไปใส่รูปเรา เอาไปใส่ชื่อช่อง เป็นของตัวเองค่ะ วันวางล็อกไว้ให้อย่างสวยงาม แค่เรารู้ แค่เราไปเลือกรูปแบบที่เราชอบที่สุดแล้วเอามาใช้ รูปแบบคืออะไร รูปแบบคือสีที่มันบ่งบอกถึงช่องเรา ไอ้วีระคนชัยภูมิไปเลือกแบบนี้มาได้ดีมากๆค่ะ ซึ่งวันบอกแล้วว่าวันทำไว้ประมาณ 200 แบบนะคะ ปกช่อง YouTube ไปค้นหาใน Facebook นะคะ ลิงก์วางอยู่ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ กดเข้าไปใต้คลิปจะเห็นลิงก์ไปที่ Facebook เรียนฟรีแจกฟรี คือวันคำว่าฟรีทุกคนไม่ต้องขออนุญาต เอาไปลักใช้ได้เลยนะคะ ภาษาอีสานเราเรียกว่าลัก ภาษาไทยก็คือขโมย เอาไปใช้ได้เลยค่ะทุกคน ไม่ต้องขออนุญาตใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นคลิป ถ้าใครบันทึกเองไม่เป็น ให้ inbox มาหาวันนะคะ คือต้อง inbox มาหาวัน เพราะว่าข้อความใน Messenger ของวันมันเยอะมาก ถ้าไม่ inbox วันจะไม่เห็นนะคะ อยากได้คลิปอันไหนแล้วบันทึกไม่เป็น ให้ inbox มาหาวันค่ะ แล้ววันจะส่งให้ ถ้าวันมีต้นฉบับอยู่ เพราะว่าบางอย่าง บางต้นฉบับมันมือถือมันเต็มวันก็ลบทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรบ้างที่วันทำแจกที่เป็นคลิป ก็คือ Introduction และปุ่มกดติดตามกด Subscribe พร้อมเสียงกระดิ่ง วันทำแจกเยอะมากจริงๆทุกคน 200-300 แบบไปเลือกเอา ไปเลือกเอา ทีนี้นะคะ ทีนี้สำหรับมือใหม่จริงๆ โอ้ยมันตัดต่อยังไง มันทำยังไงปกนี้ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ไปเอาที่วันแจกแล้วเอามาใช้แบบไอวีระ วันให้คะแนนหน้าปกเต็ม 10 เราอยากโฆษณาอะไรลงไปตรงนี้ เราใส่ลงไปในแบนเนอร์ค่ะ และแบนเนอร์อย่าไปใส่ข้อความอะไรเยอะ เพราะผู้ชมเห็น อันนี้คือหน้าจอ iPad ผู้ชมจะเห็นแบบนี้ คล้ายๆกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่ถ้ามันอยู่บนมือถือนะคะ มันจะเห็นแค่นี้ค่ะ ถ้าอยู่บนมือถือเราจะเห็นหน้าปก หน้าช่องเท่าเนี้ย เล็กๆเท่าเนี้ยนะคะ ในโซนซ้ายมือที่ทุกคนเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาดูในมือถือมันเห็นเล็กมากๆ เราก็ไม่ต้องไปใส่ตัวหนังสือเยอะค่ะ ใส่แบบไอ้วีระแบบนี้เรียกว่าดีแล้ว พอแล้ว เท่านี้พอนะคะ เรามาดูต่อค่ะว่าหน้าช่อง YouTube มันมีอะไรบ้าง คำว่าหน้าช่อง YouTube เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน้าบ้าน YouTube นะคะ หน้า